งาม อันนี้ดำนาอยู่ในป่ายางเนาะ ดำนาอ้อมป่ายางก็ดำไว้บางหนึ่งหั่น นี่ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้าใส่บุญ ปลูกไว้ควรกินเป็นอ้อยที่มันลำเป็นพลอยๆ เป็นกินง่ายๆเป็นกรอบๆต้นยางก็หลายต้นอยู่พุ่นน่ะ มากรีด น้ำท่วม นี่ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้าใส่บุญ ปลูกไว้ควรกินเป็นอ้อยที่มันลำเป็นพลอยๆ เป็นกินง่ายๆเป็นกรอบๆหยังก็งามพุ่นน่ะ ป่าดอกกระเจียว อยู่ในในพุ่นพุ่นป่า โอ้หยังก็งามพุ่นน่ะ ป่าดอกกระเจียว อยู่ในในพุ่นพุ่นป่า โอ้นี่ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้าใส่บุญ ปลูกไว้ควรกินเป็นอ้อยที่มันลำเป็นพลอยๆ เป็นกินง่ายๆเป็นกรอบๆเป็นปอกเป็นแป๊กอยู่ มันสดๆสาดๆมาเป็นบาทอยู่ ให้เบิ่งรอบๆคลิปนี้ก็มีหยังหลาย เขาก็งามงามถอดหางไก่สัตว์ตุงดงเก่งดิ่งดำไว้บางใด เขาอยากงาม ปุ๋ยบ่ได้ใส่เด้นี่ กันเป็นแบบนี้คือสิสะออนคัก ถอดหางไก่กงดงเก่งดิ่งออกมา งามแหม ถือว่างามที่เขาเป็นแบบนี้ งามงามดำไว้แล้วก็สะออนเนาะ ต้นยางก็หลายอยู่ ดำนาอ้อมเฮียน <laughs> ดำนาอ้อมเฮียนเจ้าของ ก็เป็นแบบนี้ งามงามดำไว้แล้วก็สะออนเนาะ ต้นยางก็หลายอยู่ ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เฮาเนาะ ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เฮาเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นกอไผ่ ต้นไผ่กอไผ่ ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เฮาเนาะ แต่ว่าบ่ได้กรีด กรีดบ่มีเวลากรีด ไว้เป็นร่มเงา อันนี้กล้านี่ก็ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เบิ่ง พาชมวิวทิวทัศน์อ้อมเถียงนาซั้นตั่ว ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เบิ่ง พาชมวิวทิวทัศน์อ้อมเถียงนาซั้นตั่ว ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เบิ่ง พาชมวิวทิวทัศน์อ้อมเถียงนาซั้นตั่ว ดำนาอ้อมเรือน <laughs> ดำนาอ้อมเรือนเจ้าของ ทางนี้ก็จะเป็นกอไผ่ ต้นไผ่กอไผ่ พู้น ป่าใหญ่อยู่ในในพู้น คันเป็นแบบนี้คือสิสะออนคัก ถอดหางไก่กงดงเก่งเด้งออกมา งามแหม ถือว่างามเดะเขา ทางนี้ก็จะเป็นกอไผ่ ต้นไผ่กอไผ่ ดำนาอ้อมเรือน <laughs> ดำนาอ้อมเรือนเจ้าของ วิวอ้อมเรา ข้าวก็นี่ล่ะดำไว้งามไวอยู่ ขนาดบ่ได้เอาใส่ปุ๋ยใส่ ดำนาอ้อมเรือน <laughs> ดำนาอ้อมเรือนเจ้าของ นี่ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้าใส่บุญ ปลูกไว้ควรกินเป็นอ้อยที่มันลำเป็นพลอยๆ เป็นกินง่ายๆเป็นกรอบๆหยังก็งามพู้นน่ะ ป่าดอกกระเจียว อยู่ในในพู้น พู้น ป่า โอ้ ดำนาอ้อมเรือน <laughs> ดำนาอ้อมเรือนเจ้าของ พู้น ป่าใหญ่อยู่ในในพู้น ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เราเนาะ ดำบ่เบิดเนาะ บ่มีเวลาดำเบิด บ่ว่างดำ ก็เลยได้ปล่อยต้นไม้ง่าไม้บังเนาะ สะออนแต่ข้าวนี่แหล้ว คันแม่นอยู่นาปกตินี่คือสิงามคัก งาม อันนี้ดำนาอยู่ในป่ายางเนาะ ดำนาอ้อมป่ายางก็ดำไว้หว่างหนึ่งหั้น รอบสระทางนี้จะเป็นกอไผ่ ทางนี้ อันนี้ป่าอ้อย อ้อย ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เราเนาะ วิวอ้อมเรา ข้าวก็นี่ล่ะดำไว้งามไวอยู่ ขนาดบ่ได้เอาใส่ปุ๋ยใส่ ดำนาอ้อมเรือน <laughs> ดำนาอ้อมเรือนเจ้าของ ดำบ่เบิดเนาะ บ่มีเวลาดำเบิด บ่ว่างดำ ก็เลยได้ปล่อย นี่ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้าใส่บุญ ปลูกไว้ควรกินเป็นอ้อยที่มันลำเป็นพลอยๆ เป็นกินง่ายๆเป็นกรอบๆ ดำนาอ้อมเรือน <laughs> ดำนาอ้อมเรือนเจ้าของ รอบสระทางนี้จะเป็นกอไผ่ ทางนี้ อันนี้ป่าอ้อย อ้อยดำบ่เบิดเนาะบ่มีเวลาดำเบิด บ่ว่างดำ ก็เลยได้ปล่อย แต่ว่าบ่ได้กรีด กรีดบ่มีเวลากรีด ไว้เป็นร่มเงา อันนี้กล้านี่ก็ เฮาอยู่ทุ่งเนาะบรรยากาศอยู่ทุ่งนายามมื้อเช้ามันก็เป็นตาอยู่มื้อนี้ฝนรินๆจักหน่อยเนาะ ฝนริน เห็นบ่เม็ดฝนยังพู้นปลาใหญ่อยู่ในในพู้น คันเป็นแบบนี้คือสิสะออนคัก ถอดหางไก่กงดงเก่งเด้งออกมา งามแหม ถือว่างามเดะข้าว ข้าวก็งามงามถอดหางไก่สัตว์กงดงเก่งเด้งดำไว้หว่างใด ข้าวอยากงาม ปุ๋ยบ่ได้ใส่เดะนี่ ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เราเนาะ เฮาอยู่ทุ่งเนาะบรรยากาศอยู่ทุ่งนายามมื้อเช้ามันก็เป็นตาอยู่มื้อนี้ฝนรินๆจักหน่อยเนาะ ฝนริน เห็นบ่เม็ดฝนยังขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เราเนาะ วิวอ้อมเราข้าวก็ นี่ล่ะดำไว้งามไวอยู่ ขนาดบ่ได้เอาใส่ปุ๋ยใส่ วิวอ้อมเราข้าวก็ นี่ล่ะดำไว้งามไวอยู่ ขนาดบ่ได้เอาใส่ปุ๋ยใส่ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้า ผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เราเนาะ นี่ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้าใส่บุญ ปลูกไว้ควรกินเป็นอ้อยที่มันลำเป็นพลอยๆ เป็นกินง่ายๆเป็นกรอบๆต้นยางก็หลายต้นอยู่พู้นน่ะ มากรีด น้ำท่วม คันเป็นแบบนี้คือสิสะออนคัก ถอดหางไก่กงดงเก่งเด้งออกมา งามแหม ถือว่างามเดะข้าวทางนี้ก็จะเป็นกอไผ่ ต้นไผ่กอไผ่ งาม อันนี้ ดำนาอยู่ในป่ายางเนาะ ดำนาอ้อมป่ายางก็ ดำไว้หว่างหนึ่งหั้น ต้นไม้ง่าไม้บังเนาะ สะออนแต่ข้าวนี่แหล้ว คันแม่นอยู่นาปกตินี่คือสิงามคัก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เป็นแบบนี้ งามงาม ดำไว้แล้วก็สะออนเนาะ ต้นยางก็หลายอยู่ วิวอ้อมเฮา ข้าวก็นี่ล่ะดำไว้งามไวอยู่ ขนาดบ่ได้เอาใส่ปุ๋ยใส่ปิกปอกปิกแป๊กอยู่ สดสดสาดมาเป็นบาทอยู่ ให้เบิ่ง รอบๆคลิปนี้ก็ มีหยังหลายนี่ปลูกไว้ถ้ากินปลูกไว้ถ้าใส่บุญ ปลูกไว้ควรกินเป็นอ้อยที่มันเนื้อลำเป็นพลอยๆ เป็นกินง่ายๆเป็นกรอบๆแต่ว่าบ่ได้กรีด กรีดบ่มีเวลากรีด ไว้เป็นร่มเงาอันนี้กล้านี่ก็ พู้นปลาใหญ่อยู่ในในพู้น ขอบคุณผู้เพิ่นรับชมเด้อจ้าผู้มักท้องไร่ท้องนาก็สิเบิ่งให้เฮาเนาะ หยังก็งามพู้นน่ะ ป่าดอกกระเจียว อยู่ในในพู้นพู้น ป่า โอ้ เดี๋ยวเห็นน้ำน้ำหั้นคือน้ำท่วมนะนี่บรรยากาศรอบๆบ้านเราเนาะค่ะ